ขอเจริญพรท่านผู้บริหารโรงเรียน คุณครูมาสเตอร์ นักเรียน ตลอดถึงผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย แผนกประถมทุกท่าน ท่านทั้งหลาย บุญเป็นเพื่อนแท้เสมอ บุญเป็นเพื่อนแท้ คอยติดตามตัวเราไปตลอดเวลา บุญเป็นเพื่อนแท้ คอยช่วยเหลือเราตลอดเวลา บุญเป็นเพื่อนแท้ คอยสนับสนุนให้เรามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง บุญเป็นเพื่อนแท้ คอยตัดรอนสิ่งที่ไม่ดีของเราให้หายไป บุญเป็นเพื่อนแท้ ติดตามอำนวยสุขให้เราไปสู่ทิพยสถาน บุญเป็นเพื่อนแท้ ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติที่เราเกิด เพราะฉะนั้น บุญจึงเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับในการดำเนินชีวิตของคนเรา การใส่บาตรก็เป็นบุญอย่างหนึ่งในบุญกิริยา10ประการ ท่านทั้งหลาย การใส่บาตรนั้นมีตั้งแต่สมัยพุทธกาล คือในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่นั้น ทุกๆเช้า พระองค์จะได้เสด็จออกไปบิณฑบาตเพื่อโปรดศรัทธาญาติโยม ให้ญาติโยมได้มีโอกาสทำบุญ คือทานะใหม่ บุญสำเร็จด้วยการถวายทาน ถวายสิ่งของ ถวายข้าวปลาอาหาร ถวายข้าวสารอาหารแห้งเป็นต้น นับตั้งแต่นั้นมาการใส่บาตรพระสงฆ์สามเณรจึงเป็นประเพณีจนถึงทุกวันนี้ ท่านทั้งหลาย การใส่บาตรนั้นมีอานิสงส์มากมายหลายอย่างด้วยกัน เช่น 1. เป็นที่รักของคนและเทวดาทั้งหลาย 2. ทำให้จิตใจเราตั้งอยู่ในความดี 3. เป็นการสละความตระหนี่ของตน 4. เป็นการต่อบุญ เพิ่มบุญเสริมบารมีของตน 5. เป็นการทำบุญอุทิศให้แก่ญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว 6. เป็นการรักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม 7. เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตราบชั่วกาลนาน เพราะฉะนั้นอาตมาภาพขอเชิญชวน คุณครูนักเรียนผู้ปกครองทุกคนทุกท่าน มาร่วมกิจกรรมมงฟอร์ตฮ่วมใจ๋ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์สามเณรจำนวน 9 รูป ซึ่งกิจกรรมนี้เกิดประโยชน์แก่ทุกท่านทุกคนที่ร่วมกิจกรรม ดังที่อาตมาภาพได้กล่าวไว้ในอานิสงส์ในการใส่บาตร อีกทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธไมตรีอันดีงาม ระหว่างคุณครูกับนักเรียนอีกด้วย ท่านทั้งหลาย บุญจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกชีวิต และมันสั่งสมอย่างต่อเนื่อง เพราะถ้าหากเราใช้บุญเก่าทุกทุกวัน บุญก็สามารถหมดได้เหมือนกัน เร่งสร้างบุญใหม่ในวันนี้ เพื่อชีวิตที่สดใส และสั่งสมบุญอยู่เป็นนิจ คือเป็นการสั่งสมความสุขให้แก่ชีวิต ขอเจริญพร